ครับสวัสดีครับเพื่อนๆช่างท้องถิ่นชัยภูมิอีกครั้งหนึ่งนะครับสืบเนื่องมาจากคลิปเมื่อกี้นี้นะครับเราทำแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นได้แล้วคลิปนี้จะเป็นการทำแผนที่ลุ่มน้ำนะครับ เมื่อกี้นี้ คลิปเมื่อกี้นี้ผมยังไม่ได้ใส่ตัวเลข ตามแกนนะครับนี้เรามาใส่ ใส่ให้เขาสักหน่อยนะครับก็ไปคำสั่งนี้ครับลูกศร นะครับแล้วก็คลิกที่แผนที่นะครับแล้วก็คลิกขวาไปที่ property นะครับ ไปที่ grid นะครับแล้วก็ไปที่ new grid นะครับ เลือกอันที่สองนี้นะครับเลือกอันที่สองนี้นะครับแล้วก็ next นะครับ next อีกนะครับ ก็ next อีกนะครับ finish นะครับ ก็ apply โอเค มาดูซิ มาแล้วนะครับตัวเลข มาแล้วนะครับมาแล้วโอเค ครับยังเซตอยู่ที่หนึ่งต่อห้าหมื่นนะครับแผนที่ตัวนี้ นี้เราจะมาทำแผนที่ลุ่มน้ำนะครับ ไม่ยากครับ ไปที่คำสั่ง add data เหมือนเดิมนะครับ ไปเลือก ไฟล์ที่เราเก็บงานไว้ไฟล์งานนะครับไฟล์งาน นี่ครับไปเลือกตรงชั้นคุณภาพลุ่มน้ำนะครับ กดแล้ว มาแล้วนะครับทีนี้เราอยากรู้ว่ามันอยู่ลุ่มน้ำที่เท่าไหร่ยังไงนะครับ A หนึ่ง A สอง A สาม A สี่ A หนึ่ง B สอง B สาม B นะครับ หนึ่ง A สอง A นี่ น่าจะไม่ อนุญาตนะครับไม่อนุญาตนะครับ ทีนี้เราจะ รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับเราไปคลิกขวาที่ตรง layer ด้านซ้ายมือนะครับ ก็ไป property นะครับ ตรงนี้รอสักครู่นะครับรอสักครู่ น่าจะใช้เวลาสัก ยี่สิบวินาที ก็มีแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นกับแผนที่ลุ่มน้ำนะครับที่สำคัญสำคัญ ของที่ป่าไม้เขาฟิกไว้นะครับ แต่ถ้าใครมีแผนที่อื่นที่แสดงพื้นที่ลุ่มน้ำได้ก็น่าจะใช้ได้นะไม่โดยไม่ต้องใช้โปรแกรมนี้นะครับถ้ามีโปรแกรมอื่น นี่มาแล้วนะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ Label นะครับ Label แล้วติ๊กตรง Label Feature นี่ครับ เลือกตรงนี้เป็น ดับเบิลยู เอส ซี Card นะครับ ดับเบิลยู เอส ซี Card นะครับ เลือก ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับฟอนต์ตัวหนังสือ ผมใช้ ไทยสารบัญแล้วกันให้มันเหมือนกัน อันแรก ส่วนขนาดตัวหนังสือเนี่ยตัวเลขเนี่ยเอาใหญ่ๆหน่อยนะครับเอาใหญ่ๆหน่อย เลือกสามถูกตรงนี้เลือกสีได้นะนะครับแต่ผมเลือกสีดำนี่แหละแล้วก็กด apply กดโอเค อ่ามาแล้วนี่ของผมอยู่โซน ห้า บี มันเป็นโล่งๆใช่ไหมอันนี้ยังหนึ่งต่อห้าหมื่นอยู่นะมันเป็นโล่งๆเอาให้มันเล็กหน่อยเอา เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วกัน นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน เราเริ่มเห็นข้างๆแล้ว ห้า บี อันนี้ หนึ่ง เอ ทีนี้เราอยากให้มัน เห็น มากกว่านี้เราก็ใช้คำสั่งนี้ครับแทนตรงมือนี้นะครับตรงมือนี้นะครับ นี่มาแล้ว นะครับ อ่านี่ ห้า บี อันนี้อนุญาตแน่นอนตรงนี้ หนึ่ง เอ นี่ไม่อนุญาตแน่อันนี้เป็นภูเขานะครับเป็นภูเขา สอง เอ นี่ไม่อนุญาตแน่นอนนะครับ ครับนี่อยู่โซน ห้า บี อยู่ด้านนี้สิ ด้านนี้ ยังไม่มี หนึ่ง เอ นะแต่ว่าของผมอยู่ ห้า บี อยู่นะครับ ตัวนี้ ทีนี้เราจะจะสั่งปริ้น นี่ครับ แสดงว่า ถนนเส้นนี้ที่ผมจะขออนุญาตนี่เห็นไหมครับ มันมากับเราหมดเลยตั้งแต่หนึ่งต่อห้าหมื่นเส้นนี้ก็มาจากที่เราพอดที่แรกอันนี้ ทิศก็มาด้วยนะครับ ตัวเลขตัวนี้ก็มาด้วยนะครับ ถ้าเราจะปริ้นนะครับเราก็ไปที่ไฟล์เหมือนเดิม ไป export map นะครับ ก็ไปเลือกผมไว้หน้า desktop เหมือนเดิม เกี่ยวกับป่าไม้นี่แหละนะครับเมื่อกี้หนึ่งต่อห้าหมื่นสายทางใช่ไหมอันนี้ก็เป็น ลุ่มน้ำนะ ลุ่มน้ำ แล้วแต่เราจะตั้งชื่อแล้วกันเลือก ไฟล์เป็น พี เอ็น จี แล้วก็เซฟไปซะ ครับ เปิดดูซิ ลุ่มน้ำอีกอีก ได้แล้ว สั่งปริ้นนะครับ สั่งปริ้น นี่คือ แผนที่ลุ่มน้ำนะครับก็มีแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น แผนที่ลุ่มน้ำนะครับที่ทาง หลักเกณฑ์ของป่าไม้เขาพิกไว้นะครับว่าต้องมีและต้องมี แต่ผม ว่าถ้าใช้โปรแกรมอื่นที่มันแสดง พื้นที่ลุ่มน้ำได้ผมว่าก็น่าจะใช้ได้อยู่นะนะครับก็น่าจะใช้ได้อยู่ก็ลองวันที่สิบแปดก็ลองไปสอบถามดูนะครับอันนี้คือสำหรับผู้ที่ ติดตั้งโปรแกรมได้แล้วแล้วก็โปรแกรมใช้ได้นะครับก็คลิปที่ผมนำเสนอเนี่ย ก็หวังว่าพวกเรา น่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราบ้างนะครับสำหรับผู้ที่คล่องแล้วทำได้แล้วก็อย่าลืม เอื้อเฟื้อให้กับทีมงานด้วยนะครับก็มีหลายๆท่านที่ยัง ยังยังใช้ไม่ได้แล้วก็ยังลงโปรแกรมไม่ได้นะครับยังไงก็ไปเจอกันวันที่สิบแปดที่อบต.โนนแดงแล้วกันนะครับหรือใครสะดวกมาวันที่สิบเก้าที่อบต.สามสวนบ้านแท่นก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ